بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของสวนสวรรค์ อันบรมสุข ซึ่งเป็น เรื่องราวแห่งชีวิตหลังความตาย ได้พูดคุยกับพี่น้อง ถึงแม่น้ำในสวนสวรรค์ เรื่องสวรรค์นี่มีหลายเรื่องนะพี่น้อง มีเรื่องราวต่างๆที่จะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารของชาวสวรรค์ เดี๋ยวยังไม่ถึงนะครับอาหารของชาวสวรรค์มื้อแรกเนี่ยเป็นอะไร นะ แล้วก็มีอะไรอีกพี่น้อง มีในเรื่องภูเขาในสวนสวรรค์ต้นไม้ในสวนสวรรค์ บรรดาสตรีเพศในสวนสวรรค์บรรดาผู้ชายในสวนสวรรค์ บรรดาเครื่องนุ่งห่มต่างๆที่อยู่ในสวนสวรรค์ แล้วก็ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ก็คือแม่น้ำในสวนสวรรค์ อัลลอฮฺอักบัร เป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ถ้าหากว่าได้เรียนรู้เรื่องของสวรรค์แล้วเนี่ยพี่น้องผมบอกแล้วนะ พยายามขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราเนี่ยได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ทีนี้แม่น้ำในสวนสวรรค์เนี่ยมีหลากหลายมีหลายสาย นะครับ โดยที่ เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่ามีแม่น้ำอัลเกาซัร อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ แม่น้ำอัลเกาซัรที่ท่านนบีบอกว่า น้ำของมันนั้นน่ะอะฮลามินัลอาซัล หวานกว่าน้ำผึ้ง วะอับยาดูมินัสซัลจ มันมีความขาวนวลมากกว่าความขาวของหิมะ นะครับหิมะที่ขาวใสบริสุทธิ์ นั่นแหละคือลักษณะน้ำของแม่น้ำอัลเกาซัร ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบ ให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แม่น้ำสายต่อมาที่เราได้พูดคุยกันก็ทวนสักนิดหนึ่งนะครับคือแม่น้ำอัลไบดัค อัลไบดักนี้นะครับ เป็นแม่น้ำนะครับ ที่บรรดาคนที่ตายชะฮีด จะได้ จะได้มาที่แม่น้ำสายนี้ แล้วก็แม่น้ำสายนี้ก็จะมี นะครับโดมสีเขียวๆ นะครับที่เป็นเหมือนกับ ห้องพัก นะครับที่ที่ใหญ่โตพอสมควร เรียงรายอยู่ชายแม่น้ำเต็มไปหมดเลย แล้วคนที่ตายชะฮีดพอเวลาไปกันที่แม่น้ำอัลไบดักนี้ ก็จะมีบรรดาสตรีเพศที่อยู่บริเวณชายแม่น้ำเนี่ยนะครับสวยสดงดงาม พอเวลา คนที่ตายชะฮีดเนี่ยมองเห็นผู้หญิงเหล่านั้น ชอบใจคนไหนก็จะจูงมือไป แล้วก็เข้าไปที่โดที่ที่โดมสีเขียว ที่เป็นคล้ายๆกับบ้านหลังหลังใหญ่ๆนะครับที่อยู่ชายแม่น้ำ แล้วก็ไปหาความสุขนะครับนี่คือแม่น้ำอัลไบดัก ที่ท่านอับดุลลอฮิบนุอับบาส ได้รายงานหะดีษมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้เรามาถึงแม่น้ำสายที่สาม ที่อยู่ในสวนสวรรค์นะ เรียกแม่น้ำนี้ว่าบาริก บาริก <coughs> ก็คือบาอาลีฟรอกอฟบาริก โดยมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด พูดถึงเรื่องราวของแม่น้ำบาริกนี้ในสวนสวรรค์ว่า อันอับดุลลาฮิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา กอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัชชุฮะดาอุอะลาบาริก นะฮรุนบิบาบิลญันนะฮ์ ฟีกุบบะติลคฎรา ยัครุจุอะลัยฮิมริซกุฮุมมินัลญันนะฮ์บุกเราะตะวะอาชียะ แม่น้ำสายนี้นะเป็นแม่น้ำนะครับที่ท่านนบีบอกว่าคนตายชะฮีดเนี่ย จะอยู่บริเวณแม่น้ำ <coughs> แม่น้ำสายนี้ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ <coughs> เป็นแม่น้ำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมเอาไว้ให้แก่คนที่ตายชะฮีด ซึ่ง มีการขัดแย้งกันในระหว่างบรรดาอุลามะว่า แม่น้ำสายเนี่ยอยู่ในสวนสวรรค์ หรืออยู่นอกสวรรค์ เพราะว่าคนตายชะฮีด พอเวลาตายไปแล้วก็จะไปอยู่โดยในบริเวณแม่น้ำสายนี้ ที่ริสกีต่างๆที่จะไหลออกมาจากแม่น้ำสายนี้บุกรอตาวะอาชียา นะครับทั้งยามเช้าและยามเย็นก็จะมีริสกีมีอาหารการกินที่มาจากสวนสวรรค์ไหลออกมาทางแม่น้ำสายนี้ ก็ได้รับคำอธิบายนะครับที่ผมให้น้ำหนักเอาไว้ก็คือว่า เป็นไปได้ว่าแม่น้ำสายเนี่ย ส่วนต้นของมันเนี่ยอยู่ในสวนสวรรค์ ส่วนปลายของมันอาจจะอยู่นอกสวรรค์ที่บรรดาคนตายชะฮีดทั้งหลาย ได้ไปอยู่เรียนรายอยู่ในบริเวณนั้น น้ำของมันเป็นน้ำที่หอมมาก ใสสะอาด มีริสกีที่ไหลมาทางแม่น้ำสายนี้นะครับ มาทั้งเช้าทั้งเย็นที่เป็นอาหารที่มาจากสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ก็เป็นข้อสรุปที่บรรดาอุลามะได้บอกเอาไว้ เพราะนั้น แม่น้ำสายนี้นะชื่อว่าแม่น้ำบาริก นะครับ อยู่บริเวณที่เป็นประตูสวรรค์ และก็สำหรับคนที่ตายชะฮีดก็จะไปอยู่ในบริเวณแม่น้ำสายนี้นะครับเหมือนกับแม่น้ำอัลไบดัคนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมเอาไว้ให้แก่คนที่ตายชะฮีดเช่นเดียวกัน แม่น้ำสายต่อมานี่นะ เป็นแม่น้ำ สี่สายที่ชื่อของมันเนี่ยมาตรงกับแม่น้ำสายที่อยู่บนดุนยานี้ แต่จะมีความเกี่ยวพันอะไรกันหรือเปล่านั้นเนี่ยวัลลอฮุอาลัม นะครับสี่แม่น้ำนี้ที่ผมจะกล่าวให้พี่น้องฟังต่อไปนี้ถูกระบุไว้ในหะดีษบทหนึ่ง ที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานเอาไว้แล้วก็บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม นะครับ แม่น้ำทั้งสี่นี้นะครับมีอะไรบ้าง เป็นแม่น้ำที่อยู่ในสวนสวรรค์นะแต่ชื่อของมันนั้นมีส่วนเกี่ยวพันกับกับแม่น้ำที่อยู่บนดุนยาด้วย เราก็ไม่รู้นะครับว่าความเกี่ยวพันของมันนั้นจะเป็นอย่างไร หรืออาจจะพ้องต้องกันด้วยชื่อของมันเท่านั้นเราก็ไม่รู้ นะครับ มีอะไรบ้างครับแม่น้ำซีฮาน ตัวซีนตัวยาตัวฮาตัวอาลีฟตัวนูนซีฮาน สองแม่น้ำจีฮาน ตัวจิมตัวยาตัวฮาอาลีฟนูนจีฮาน แล้วก็แม่น้ำฟูรอส ฟูรอสนี่ก็คือแม่น้ำยูเฟติส ที่ไหลมาที่ประเทศอิรักด้วย นะแล้วก็แม่น้ำไนล์ แม่น้ำไนล์นะครับทั้งสี่แม่น้ำนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็นแม่น้ำที่อยู่ในสวนสวรรค์ด้วย เราก็ไม่รู้นะครับว่าความเกี่ยวพันของมัน นะครับระหว่างแม่น้ำทั้งสี่สายนี้ที่อยู่ในสวรรค์จะมีความเกี่ยวพันกับแม่น้ำทั้งสี่สายที่อยู่ในดุนยานี้หรือเปล่าวัลลอฮุอาลัม โดยในหะดีษ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่ากอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซีฮาน วะจีฮาน วัลฟุรอต วันไนล กุลลุนมินอันฮารินญันนะห์ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แม่น้ำซีฮาน แม่น้ำยีฮาน แม่น้ำยูเฟติส และแม่น้ำไนล์ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำที่มาจากสวนสวรรค์ แปลว่าแม่น้ำทั้งสี่นี้ <coughs> ก็เป็นแม่น้ำที่อยู่ในสวนสวรรค์เช่นเดียวกัน แต่ว่าความเกี่ยวพันของมันนั้นตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้เราไม่รู้ว่ามีความเกี่ยวพันกันอย่างไร ก็ให้พี่น้องได้รับทราบเอาไว้นะซีฮาน ยีฮาน แล้วก็ อัลฟุรอตยูเฟติส แล้วก็เนลแม่น้ำไนล์นะครับทั้งสี่แม่น้ำนี้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะแม่น้ำสายต่อมา แม่น้ำตัสนีมอ่าพี่น้อง ผมมีลูกศิษย์ ลูกศิษย์ลูกหาบางคนเนี่ยที่เรียนที่โรงเรียนศาสนูปถัมภ์ที่เมื่อก่อนนี่เคยสอนอยู่ตอนนี้ก็กลับเข้าไปสอนตามเดิมแล้ว ชื่อตัสนีม ตัสนีมเนี่ยเป็นชื่อทานน้ำทานน้ำหนึ่ง ซึ่งบางคนเขาก็บอกว่าทานน้ำตัสตัสนีมบางคนก็เรียกว่าน้ำพุไอนุนตัสนีมน้ำพุตัสนีม นะครับแต่ว่า จะจะเป็นแม่น้ำหรือเป็นทานน้ำหรือเป็นน้ำพุหรืออะไรก็ตามแต่ แต่มีชื่อว่าตัสนีมทานน้ำตัสนีมเนี่ยมีแน่นอนในสวนสวรรค์ เพราะว่าในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ฮิยะอัชรฟูชรอบิอะฮลินญันนะฮ์ วะฮุวะมินัรรฮีกิลมัคตูม วะยัชรบุฮูอัลมุกรบูนะศอรฟันวะยัมซะจุบิลมิสกีลิอะฮลินยามีน ทานน้ำตัสนีม หรือแม่น้ำตัสนีมนี้ เป็นทานน้ำพุหรือเป็นทานน้ำที่ใสสะอาด ในหะดีษบอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่ประเสริฐที่สุดของชาวสวรรค์อ่าพี่น้อง ฟังไว้ให้ดีนะเครื่องดื่มที่ประเสริฐที่สุดมาจากแม่น้ำตัสนีม หรือมาจากทานน้ำตัสนีมหรือมาจากน้ำพุตัสนีมชื่อเดียวกันเลย นะครับเป็นเครื่องดื่มของชาวสวรรค์ที่ประเสริฐที่สุด เป็นน้ำจืดอันบริสุทธิ์ที่ถูกผนึกเอาไว้ ใครได้กินครับ <coughs> แม่น้ำสายนี้ใครได้กินหรือเครื่องดื่มที่เรียกว่าตัสนีมเนี่ยใครได้กิน ผู้ที่จะได้กินก็คือวะยัชรบุฮุลมุกรบูน บรรดาคนที่อยู่ในสวรรค์ที่อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ดื่มน้ำประเภทนี้ได้ที่เรียกว่าตัสนีม และชาวสวรรค์ทางด้านขวา อาจจะเป็น เป็นบุคคลที่มีความประเสริฐมาก ที่อยู่ในสวรรค์ทางด้านขวา ก็จะได้ดื่มน้ำชนิดนี้ภายหลังจากที่นำมาผสมกับชะมดเชียง วะยัมซะจุบิลมิส นะครับลิอาฮลิลยามีน ชาวสวรรค์ที่อยู่ทางด้านขวา จะได้ดื่มน้ำที่เรียกว่าตัสนีมหลังจากที่นำเอามาใส่น้ำหอมที่เป็นชะมดเชียงที่จะมีกลิ่นหอมมากพี่น้อง นี่คือทานน้ำทานน้ำหนึ่งหรือว่าแม่น้ำสายหนึ่งที่เรียกว่าตัสนีม ดังนั้นลูกใครก็ตามแต่พี่น้อง ที่ชื่อตัสนีม ตัสนีมก็แปลว่าทานน้ำ นะครับหรือว่าแม่น้ำสายหนึ่ง ที่อยู่ในสวนสวรรค์เป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุดของคนที่อยู่ในสวรรค์ คนที่จะได้ดื่มก็คงจะ เป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์มากๆเช่นบรรดาบุคคลที่อยู่ในสวรรค์ชั้นอัลฟิรดาอุส ก็จะดูได้ได้กินได้กินน้ำได้ดื่มน้ำประเภทนี้ที่ชื่อว่าตัสนีมนะครับ <coughs> ดูแม่น้ำสายต่อมา แม่น้ำซัลซาบีล แม่น้ำซัลซาบีล บางคนแปลว่าทานน้ำซัลซาบีล บางคนก็แปลว่าไอนูซัลซาบีล แปลว่า น้ำพุซัลซาบีล นะครับแม่น้ำซัลซาบีลนั้นเป็นอะไร ฮิยะชะรอบุอะฮลิลยามีนวะยัมซะจุละฮุมบิซซันจบีล ในหะดีษบอกว่า น้ำพุหรือทานน้ำหรือแม่น้ำซัลซาบีลนี้ เป็นเครื่องดื่มของชาวสวรรค์ที่อยู่ทางด้านขวา จะถูกนำเอาขิงเนี่ยมาผสมด้วย เราก็ไม่รู้นะขิงนั้น ดุนยานี่ก็มีขิงแต่แน่นอน ขิงที่อยู่ในโลกอาคิเราะห์มันต้องไม่เหมือนกับขิงที่อยู่ในดุนยานี้อย่างแน่นอน โอ้โหแม่น้ำหลายสายแล้วนะพี่น้อง ที่เราได้เรียนรู้ไป อ่ะดูแม่น้ำสายต่อมา ไม่รู้จดทันกันบ้างหรือเปล่านะครับก็ฟังเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับความรู้ว่าในสวรรค์ของอัลลอฮ์ ที่บอกว่ามีแม่น้ำสายหลักอยู่สี่สายนะครับมีสายอะไรบ้าง สายน้ำนม แม่น้ำสายน้ำผึ้ง แม่น้ำสายน้ำเหล้าน้ำสุรา แล้วก็แม่น้ำสายสายที่มันจืดสนิทใสสะอาดที่สุดเนี่ยหลักๆมีสี่สาย แต่ที่ได้คุยให้พี่น้องฟัง นะครับแม่น้ำบาริกแม่น้ำไบดักแม่น้ำตัสนีม แม่น้ำเกาซัดคุยกับพี่น้องมาหลายสายแล้วนะครับแล้วก็อีกสี่สายที่มันเกี่ยวข้องกับดุนยาเนี่ย ซีฮาน แม่น้ำจีฮานแม่น้ำฟูรอตคือแม่น้ำยูเฟรติสแล้วก็แม่น้ำไนล์นะครับทั้งสี่นี้ก็มีด้วยในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และที่เราคุยกันตรงนี้ก็คือแม่น้ำซัลซาบีล เป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่คนที่อยู่ในสวรรค์ทางด้านขวา เป็นคนดีๆที่มีระดับหนึ่งจะได้ดื่มน้ำจากแม่น้ำซัลซาบีลซึ่งจะมีขิงเนี่ยมาผสมอยู่ด้วยนะครับ อ่ะดูต่อ แม่น้ำสายต่อมาสายสุดท้ายแหละ แม่น้ำอัลกาฟูร แม่น้ำอัลกาฟูร ในหะดีษในกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงกาฟูรนะครับหรือในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงแม่น้ำกาฟูรเนี่ยนะครับคือไอนัน ไอนุนมิซาจุฮากาฟูรอนะครับก็คือ เอ่อเป็นธารน้ำหรือเป็นน้ำพุหรือเป็นแม่น้ำกาฟูรเนี่ยนะครับ ฮิยาชะราบุอัลชะราบุลอับรอร น้ำพุกาฟูรหรือธารน้ำกาฟูร นะครับเป็นเครื่องดื่มของบรรดาคนดีๆทั้งหลายที่เป็นชาวสวรรค์ทั่วๆไป กาฟูร นะครับเป็นเครื่องดื่มเอาเป็นว่าในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีแม่น้ำหลากหลาย หลายสายที่บรรดานักวิชาการอิสลาม ระบุว่า อาจจะเป็นแม่น้ำที่ <coughs> ที่ถูกระบุว่าในหะดีษเนี่ย อาจจะเป็นแม่น้ำบางสายเท่านั้น แต่น่าจะมีมากกว่านี้เพราะอะไรเพราะสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยโอ้โหมันกว้างใหญ่ไพศาลอย่างมาก โดยที่ไม่มีใครสามารถที่จะคิดคำนวณความกว้างของมันออกมาได้ ห่วงหนึ่ง เราเคยเรียนไปแล้วห่วงหนึ่งของชาวสวรรค์ที่เรียกว่า อัลอัลอัลจิฮาดอัลมุจาฮิดูน คนที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะได้ที่จะได้เข้าไปอยู่ในสวรรค์เนี่ยห่วงของคนที่จิฮาดต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยมีทั้งหมดร้อยชั้น อัลลอฮ์ แล้วห่วงของคนละหมาดล่ะ ห่วงของคนถือศีลอดล่ะ ห่วงของคนจ่ายซอดากอฮ์ช่วยเหลือคนยากคนจนล่ะห่วงของคนที่สอน สอนศาสนาของอัลลอฮ์มันก็มีเป็นห่วงที่จะได้อยู่กันในสวนสวรรค์แต่ละห่วงนั้นเป็นร้อยๆชั้นแต่ละชั้นเนี่ยนะพี่น้องใช้เวลาเดินทางตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งไปถึงชั้นที่สองเนี่ย ใช้ระยะเดินทางถึงหนึ่งร้อยปี ดูที่มันจะกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนเพราะฉะนั้นแม่น้ำก็คงจะมีมากกว่านี้ มากกว่าสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้วัลลอฮุอาลัมแต่ที่ท่านนบีบอกเอาไว้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเชื่อถือนะครับ ประเด็นต่อมาที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์พี่น้อง นะ กลิ่นหอมของสวนสวรรค์เป็นยังไง กลิ่นหอมของสวนสวรรค์ นะครับมันจะหอมฟุ้งขนาดไหน ก็มีหะดีษ บอกเอาไว้นะครับเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด อันอับดุลลาฮิบนุอัมริน รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุ ลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันกุติละ มันกอตละรจุลันมินอะฮลิซิมมะ ลัมยะจิด รีฮัลญันนะฮ์วะอินนะรีฮะฮาละยูจัด มินมาซีรติอัรบะอีนะอามัน ท่านอับดุลลอฮิบนุอัมริน ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะ บุคคลใดก็ตามแต่ที่ฆ่า ฆ่าชายคนหนึ่งที่ ได้รับการคุ้มครองด้วยกฎหมายอิสลาม เขาเรียกว่าอะฮลุซิมมะ คนคนนี้ไม่ใช่มุสลิม แต่เป็นบุคคลที่ได้รับการคุ้มครองด้วยกฎหมายของอิสลาม กล่าวคือเขายอมนะครับยอมที่จะอยู่ภายใต้อิสลามนะครับเขาก็อยู่ในศาสนาของเขา อยู่ใต้กฎระเบียบของอิสลามอยู่ใต้กฎหมายของอิสลามนะครับแล้วมุสลิมคนหนึ่งไปฆ่าเขาไปละเมิดแล้วก็ไปอาธรรมต่อเขาแล้วก็ไปฆ่าเขา ท่านนบีบอกว่าตายไปในวันกิยามะห์นี่นะเขาจะไม่ได้พบกับกลิ่นไอของสวนสวรรค์ วะอินนารีฮะฮาละยูจดุมินมาซีรติอัรบะอีนะอามัน เพราะ สวนสวรรค์เนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆ กลิ่นหอมของมันเนี่ยนะ จากสวรรค์ นะครับเดินทางออกจากสวรรค์ไปแล้วนี่นะสี่สิบปีเนี่ยกลิ่นหอมเพิ่งจะสิ้นสุดอัลลอฮ์แสดงว่ากลิ่นของสวรรค์เนี่ยมันหอมหวนจริงๆมันมีความหอมกลุ่นจริงๆ มันไปไกลมากเหลือเกิน ออกจากสวรรค์ไปแล้วเนี่ยสี่สิบปีเดินทางไปเนี่ย นั่นแหละเพิ่งจะหมดกลิ่นไอของสวนสวรรค์ นี่คือกลิ่นของสวรรค์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เอาอีกสักเรื่องหนึ่ง ก่อนที่จะจากกันในวันนี้เรื่องของสวรรค์มีเยอะมากนะครับ นี่ยังไม่ได้ถึงอาหารมื้อแรกของชาวสวรรค์และเป็นอะไร ยังไม่ได้ดูเลยนะครับว่าคู่ครองของเราเนี่ยที่จะอยู่ในสวนสวรรค์เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะต้องถึงอินชาอัลลอฮ์ อ้าวจุดนี้จุดสุดท้ายที่จะคุยกันในวันนี้ก็คือ ตำหนักและคฤหาสน์ในสวนสวรรค์ พระราชวัง ปราสาทตำหนักคฤหาสน์ในสวนสวรรค์เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับ คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันไว้ในซูเราะห์อัซซุมัร อายะห์ที่ยี่สิบนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ลากินิลลซีนัตตะกอร็อบบะฮุม ละฮุมกุรฟุนมินฟาวกิฮิมกุรฟุนมับนียะตุน ตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮาร วะอะดัลลอฮิลายุคาลิฟุลลอฮุลมีอาด แต่สำหรับบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่อพระผู้อภิบาลของพวกเขานั้น เขาจะได้รับคฤหาสน์ที่โออาหรือตำหนักหรือปราสาทราชวังที่โอ่งโถง มีความสวยงามวิจิตรการตา และก็เหนือขึ้นไปก็จะมีตำหนักที่โออาพระราชวังที่สวยสดงดงามถูกสร้างไว้แล้วอย่างสมบูรณ์ นี่อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้นะถูกสร้างไว้แล้วอย่างงดงามอย่างสมบูรณ์ยิ่ง ตัจรีมินตาติฮัลอันฮาร์ณเบื้องล่างเนี่ยมีธารน้ำหลายสายนะครับไหลผ่าน ธารน้ำหลายสายคฤหาสน์แต่ละหลังมีธารน้ำหลายสายไหลผ่าน เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันเรื่องแม่น้ำของสวรรค์มันต้องมีหลายสายเกินกว่าสิ่งที่นบีบอกเอาไว้แน่นอน นะครับเพราะว่าที่นบีบอกนะเป็นแม่น้ำสายสำคัญสำคัญ ที่เป็นแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นส่วนแม่น้ำสายเล็กสายน้อยเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ปราสาทราชวังคฤหาสน์นะครับบางแห่งในสวนสวรรค์ มีแม่น้ำเนี่ย อันฮาร์ก็คือแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน ซึ่ง เป็นสัญญาณของอัลลอฮ์ เป็นสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ได้สัญญาเอาไว้ ลายุคลิฟุลลอฮุลมีอาดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ไม่ผิดสัญญาอย่างแน่นอน นะครับนี่คือคฤหาสน์หรือตำหนักที่อยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านอิหม่ามบุคอรีได้บันทึกเอาไว้ รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นี่บอกว่ากุลนายารอซูลุลลอฮ์ฮัดดิษนาอานิลญันนะห์มาบินาอูฮา โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ บอกพวกเราเนี่ยเถอะว่าสวนสวรรค์เนี่ยเป็นอย่างไรคฤหาสน์ปราสาทราชวังในสวนสวรรค์เนี่ยเป็นอย่างไร ท่านนบีก็บอกว่าลาบินาตุน มินซะฮับ วะลาบินาตุนมินฟิตตะ มันจะมีอิฐนะครับที่ถูกทำมาจากทองคำอันบริสุทธิ์ แล้วก็อิฐที่ถูกทำมาจาก อะไรนะเงินอันบริสุทธิ์ก่อสลับเรียงขึ้นไปแวววาวสวยงามมากวามิลาตุฮาอัลมิสนะครับ หมายถึงว่า เอ่อ เงินส่วนผสมของปูนนั้นก็มาจากมิสมาจากชะมดเชียงที่หอมกรุ่น วะฮุซอบาอูฮาอัลลุลุวัลยากูตนะครับแล้วก็ก้อนกรวด ที่ ที่อยู่ในผสมของปูนเนี่ยก้อนกรวดเนี่ยก็จะมาจากไข่มุกแล้วก็เพชรนินจินดา วะตุรอบุฮาซะฟารอนแผ่นดินก็จะเป็นหญ้าฝรั่นซึ่งมีแต่ความหอมกรุ่นมีแต่สิ่งสวยสดงดงามทั้งนั้นเลย อันนี้คือปราสาทราชวัง แล้วก็เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้พี่น้องครับ ในครั้งต่อไปเนี่ยผมจะนำเอา เรื่องราวแห่งคุณลักษณะ คุณลักษณะของสาวสวรรค์เนี่ยเป็นอย่างไร ผู้ชายที่อยู่ในสวรรค์เนี่ยเป็นอย่างไรลักษณะของพวกเขาเป็นอย่างไรจะอยู่กันอย่างไรในสวนสวรรค์ น่าติดตามทีเดียว นะครับเพราะเรื่องราวของชาวสวรรค์เนี่ยหรือเรื่องราวของสวรรค์อันบรมสุขที่อัลลอฮ์ได้เตรียมเอาไว้ให้แก่ผู้ศรัทธานั้น เป็นสิ่งที่ถูกสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายจึงได้นำเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกับพี่น้องก็ติดตามรับฟังก็แล้วกันนะครับติดตามรับชมดูว่าสวรรค์ของอัลลอฮ์จะเป็นอย่างไรอีกผู้ชายผู้หญิงชาวสวรรค์จะอยู่กันอย่างไรในสวนสวรรค์จะมีความสุขขนาดไหนนะครับอินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปจะได้นำเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับวันนี้ เวลาหมดลงพอดีนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์